ในหลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะคะ เราจะเห็นทางเลือกในการเดินทางหลายรูปแบบค่ะ แบบหนึ่งนั้นก็คือแพไม้ไผ่ที่ตอนนี้มีผู้ที่ทำขึ้นมาแล้วก็ใช้ในการเดินทางได้จริงนะคะ แต่ว่าทางมูลนิธิกระจกเงา ตอนนี้บอกว่าต้องการจะเปิดรับบริจาคขวดพลาสติก เพื่อนำไปทำเป็นแพไม้ไผ่จำนวนมากช่วยเหลือผู้ประสบภัย ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ในยามปกติเราคุ้นเคยกับขวดน้ำพลาสติกเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำดื่มทั่วไป ขวดน้ำอัดลมที่มีหลากหลายขนาด และหลายครั้งที่ขวดน้ำพลาสติกเหล่านี้ ถูกพี่ๆคนเก็บขยะ เก็บไปขายต่อ แปรสภาพเป็นสิ่งของอื่นๆ แต่ในยามที่มีภัยพิบัติ ขวดมีประโยชน์มากกว่านั้นค่ะ ขวดนำไปทำเสื้อชูชีพ เสื้อชูชีพหนึ่งตัวช่วยชีวิตคนได้หนึ่งคนนะคะ แต่ถ้าหลายชีวิตล่ะคะ ขวดสามารถนำมาประกอบกับวัสดุอื่นๆ เพื่อนำมาทำเป็นแพค่ะ วิธีการทำแพประกอบไปด้วย 1. การเก็บขวดลงกระสอบ 2. เย็บปิดปากกระสอบ 3. มัดแพไม้ไผ่ 4. มัดกระสอบติดแพและรอส่งมอบค่ะ ซึ่งขณะนี้เหล่าอาสาสมัครมูลนิธิกระจกเงาได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ เพื่อประกอบแพไม้ไผ่นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย บางคนทำหน้าที่เลื่อยไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ขนาดพอเหมาะจึงจะสามารถใช้สัญจรไปตามน้ำได้สะดวกนะคะ บางคนช่วยมัดแพ เราจำเป็นต้องมัดให้แน่นค่ะ เพื่อให้แพคงทนแข็งแรง บางคนทำหน้าที่นำขวดน้ำใส่ถุงกระสอบ และเย็บปิดปากถุง เพื่อนำมาประกอบเป็นทุ่นรองแพค่ะ ทุกขั้นตอนจะมีอาสาสมัครที่มีทักษะคอยตรวจสอบคุณภาพจนกระทั่งออกมาเป็นแพและสามารถใช้งานได้จริง แต่ตอนนี้เรากำลังขาดขวดน้ำพลาสติกสำหรับทำทุ่นรองแพอีกจำนวนมาก ทุ่นรองแพสำคัญนะคะ เพราะแพไม้ไผ่ธรรมดา เมื่อลงน้ำจะปริ่มน้ำและรับน้ำหนักได้น้อย หากทำทุ่นติดไปด้วย แพจะสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคขวดพลาสติกได้ที่มูลนิธิกระจกเงา สนามศุภชลาศัย แม้ขวดเดียวเราก็รับนะคะ